เกินความสามารถของเธอในตอนนี้พี่จะให้เธอตอนวันเกิดเมื่อเธอขึ้นม.ปลายก็แล้วกัน จะเป็นอะไรกันนะ ของขวัญไงก็บอกว่าจะให้ตอนขึ้นม.ปลายน่ะ
ฆ่าตัวตายก็ผ่านมาตั้ง5 ปีแล้ว พี่ละเอียดอ่อนถึงขนาดเตรียมของขวัญไว้จริงเหรอ
ไม่หรอก ไม่ใช่เลยสักนิด ใครกันนะ
ใครครับ เออ ใคร
ช่วยเก็บรักษาไว้ให้ดีด้วยนะ
ริบบิ้น
ห้ามพูดถึงริบบิ้นนะ ฉันชื่อนาโน เป็นของขวัญของอันโดจิน ลาก่อนน้องพี่